โอ้ ได้หลายแล้วค่ะพี่น้อง ไปค่ะ หาต่อค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟซีสุผู้สุคนเนาะค่ะ ค่ะ มื้อนี้ป้าดาพาลงท่งค่ะพี่น้อง นำก้นงัวหาปูหาปลาคือเก่าล่ะค่ะ ค่ะ ไปลุยนำกันค่ะพี่น้อง เล่นท่งม่วนๆนำกันเด้อค่ะ หาอยู่หาอยากตามภาษา โอ้ย ปลาข่อน ปลาข่อนนะแม่ อุ้ย ปลาเข็งค่ะ แห้งพอดีเลยค่ะพี่น้อง ปลาข่อน้อย โอ้ ตัวน้อยค่ะ <laughs> ปลาลูกคอก ปลากระดีน้อย เก็บเอาตัวน้อยไปปล่อยลงคลองนำค่ะ ตัวใดใหญ่ยังค่อยกิน โอ้ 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 แห้งหมด ปลาข่อน้อย ปลาข่อน้อย น้อย โดดไปซะ หมดแล้ว ทวด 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 ทวดอีก เข็งค่ะ เนี่ย หลายครับ ตัว หลายครับ น้อยเพิ่นเอาไปใส่แงบนะคะพี่น้อง เออ ปลาเข็ง ปลาเข็ง ปลาเข็งน้อย ปลาค่อน้อย หลายครับ ปลาที่เริ่มคอนแล้วค่ะพี่น้อง นั่น โอ้ หลายแล้ว เกือบ 2 โล เจ้าแล้วค่ะ โอ๊ย ขาว ขอนเด้อพี่น้องเอ้ย ขอนหลายคัก อู้ ตา ตา ปลาเข็ง ปลาเข็ง โอ้ ปลาไหลน้อย นี่ นี่ อู้ หลาย เข็ง ปลาเข็ง ปลาเข็ง เอาไป ทั้งแดดทั้งลมค่ะพี่น้อง หนาวหนาวเลยยามเช้าค่ะ ยามเช้ากับยามคืนหนาวค่ะ นี่ หมกใส่ใบตองเนาะค่ะพี่น้อง นี่บักหอยเชอรี่ อู้ ได้แล้วค่ะพี่น้อง ไปค่ะ หาต่อค่ะ ปลาดุกค่ะ ปลาดุก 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 ตัวเบ้อเร่อเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ละปลาเอ้ย ปลา นั่นล่ะ ปลาข่อน้อย หยุด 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 นี่ ได้แล้ว ได้แล้ว <laughs> ลัดงัวกันครับพี่น้อง ว้า ลัดงัว ลัดงัว มาหมดบ้านเลยงัวบาดนี่ นั่นล่ะ ปลาดุกปลาค่อ เนี่ย ได้ป่นหนึ่งแล้วเด้อ บวกดิ มัน มัน มัน
มันก็มานี่ล่ะ แต่ว่ามันก็บ่เห็นงัว
เออ มันยังคืนตัวกันอยู่
เด็กน้อยเลี้ยงงัว เด็กน้อยเลี้ยงงัวพี่น้อง
ไปนี่ว่าได้ยินข่าวว่าบักเอ็มโทรมา
นี่ ครับ เอาจักรยานมาค่ะ
มันมาหยัง มันเข้ามา
ข้ามไปทางนั้นเด้อ บ้านน้องเข็มทางนั้น บ้านน้องอีเข็มทางนั้นเด้อ บ้านน้องอีเข็มแหม เอ้า สิพากันย่างไปไสนั่น
เอ้ย อีห่าเนี่ยย่างหาแต่ของคน
พ้อกันไหม มันก็ชนกันธรรมดาล่ะ ทักทายกัน
หาชนอย่างเดียว ถือกันไม่ได้ขวางนะ ไม่ได้ดึงควายสุดลงมามันหั่น
โอ้ย ลมแฮงค่ะ
มันคือมันถือกันนั่นผู้ใหญ่ จ้ามันถือเขาแล้วเนี่ย ใส่หมูมีปีกควาย
คนบ้านเห็นแต่สังกะสีวัด
ห้องกากาอยู่จักเดียวหวังใดเนาะ ต้องบักโดนหนึ่ง
ปลาขวดค่ะ อู้ โอ้ โอ้ ปลาเข็ง เข็งขอนค่ะ ปลาดุกก็มี ปลาเข็งก็มี อุ้ย เข็งมีแต่แม่งามๆ โอ้โอ้โอ้ย ดิ้นใส่ตาคน โอ้ หลายคักค่ะพี่น้อง อู้น่ะ อู้น่ะ ธรรมดา เพิ่นได้ดิ้น ปลาดุก ปลาดุก ตั้งกล้องก่อนค่ะพี่น้อง ไปแล้วค่ะ เข็งก็โตงามค่ะพี่น้อง เอ้า ไม่บ่อนอีกอยู่ติ โอ้โอ้ ค่ะ โอ้ ปลาค่อ ปลาค่อ นี่ สวดอยู่ สะสางก่อนพี่น้อง ได้แล้วค่ะพี่น้อง เคลียร์ เคลียร์ มีทั้งหอย มีทั้งปลา ปลาครับพี่น้อง แต่วิธีสอนเรา มาปลากันจ้า โอ้ย โอ้ย มีปลาขอด้วย ตัวน้อย ว้า เก็บเป็นขันพี่น้องจ้า โอ้ ปลาเข็งแต่แม่ยังไง โอ้ เอา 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 ปิดแสงอาทิตย์กัน กลับบ้านแล้วค่ะพี่น้อง กลับบ้านกลับซองแล้วค่ะ หาปูหาปลา พอได้อยากได้กินแล้วค่ะพี่น้อง งัวเข้าบ้านแล้ว คนก็เข้าบ้านนำนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามจ้า ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ค่ะ ไปละค่ะพี่น้อง กลับแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ จ้าพี่น้อง ปลาซิวปลาขาว ปลาซิวปลาขาว ปลาหมกจ้า ผลงาน ได้หลายอยู่ค่ะพี่น้อง บ้านแล้ว ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกแชร์ค่ะ แล้วก็มาให้กำลังใจมารับชมจ้า สวัสดีค่ะ